ล่าสุดครับ Welcome Google Cloud เรียบร้อยนะครับ ก็ Google Cloud ครับ เป็น officially นะ เป็นอย่างเป็นทางการแล้วก็ยอมรับว่าเป็น validator ให้กับ Polygon Network ก็คือ Matic นี่เอง Google Cloud เป็น validator ให้นะไม่ใช่แค่เป็นใช้บริการ cloud นะ อันนี้เป็น validator เลยนะฮะก็เป็นproof of stake นะครับ นี่ครับ Giant Tech Google Cloud is now participating นะก็เข้าร่วม as a validator node เป็นหนึ่งใน validator node นะครับ operator ใน Polygon Proof of Stake นะก็ต้องบอกว่าก็เป็นภาพที่ดีแหละนะเพราะว่า Google เนี่ย เวลาเขาจะเป็น validator ให้ใครเนี่ยเขาก็คงไม่ได้เป็น validator ให้ใครซี้ซั้วนะฮะคือถ้าบล็อกเชนมันมีทั่วโลกเป็นโอ้โหเป็นโหไม่หลายหลายพันเป็นหมื่นเงี้ยให้ไปเป็น validator ให้ทุกคนเป็นไปไม่ได้นะเขาก็ต้องสกรีนนะฮะก็หนึ่งในนั้นก็มี Polygon นะก็ต้องบอกว่าก็เป็นข่าวดีกับ Polygon ข่าวดีของ Matic แต่ว่าราคาขึ้นหรือเปล่าอีกเรื่องนะนะฮะแต่ว่าคุณก็ต้องเข้าใจก่อนการไปเป็น validator ให้เนี่ยก็ไม่ได้ว่ามันคือที่สุดเช่นเดียวกันนะมันคือข่าวดีแต่มันไม่ใช่ข่าวดีที่สุดนะผมอยากให้คนที่ฟังข่าวเสพข่าวเนี่ยโดยเฉพาะคนที่เล่นคริปโตเนี่ยแยกแยะ มันเป็นข่าวดีครับ เพราะว่า Google ก็ไม่ได้ว่าจะต้องไปเป็น validator ใครให้ง่ายๆนะครับแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ดีขนาดนั้น เพราะว่า Google เองก็เป็น validator ให้หลายคนเหมือนกัน ไม่ใช่แค่ไก่แค่ Polygon อย่างเดียวงั้น Google เองเขาก็มีการกระจายความเสี่ยงให้หลายๆเหรียญหลายๆโปรเจกต์แต่แน่นอนแหละ การยอมรับว่ามาเป็น validator อย่างเป็นทางการกับPolygon เนี่ยมันก็เป็นภาพบวกกับ Polygon นะเพราะว่า Google ก็คงประเมินมาระดับหนึ่งว่ามี fundamental ที่โอเคนะระยะยาวทุกคนก็หวังผลกำไรทั้งนั้นแหละนะครับคุณมาเป็น validator คุณก็ได้ Matic ไป ถ้าคุณได้ Matic ไปก็คุณก็ต้องหวังว่า Matic มันจะขึ้นนะมันก็basic idea แค่นั้นแหละนะไม่ได้มีอะไรบ้างมากกว่านั้นแต่ว่าค่าใช้จ่ายที่มาลงมันอาจจะไม่ได้เยอะเป็นเศษเงินเขานะว่าแค่มาเป็น validator มันก็เขาก็มีบริการเซิร์ฟเวอร์อะไรอยู่แล้วมันก็ไม่ได้คุณต้องเข้าใจก่อนเพราะฉะนั้นถ้า Matic จะเจ๊งเขาก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรนะอันนี้ก็คือการกระจายความเสี่ยงเขาอย่างหนึ่งงั้นเวลาคุณคิดไปก็คิดกลับเนี่ยไม่ใช่กาวอย่างเดียวแล้วก็ไม่มีสตินะฮะโอเคอ่ะเราไปดูกันต่อนะเรื่องของ Three Arrows Capital นะล่าสุดฮะจูซูนะฮะหนึ่งใน co-founder นะครับมี 2 คนนะจูซูกับอลิสไอเดวิสเนี่ยเดวิสยังไม่โดนจับนะแต่จูซูโดนจับแล้วนะก็ต้องบอกว่ามีความdodge นะความหลบหลีกการโดนจับกุมได้โคตรเก่งเลยนะฮะจนป่านนี้นะโดคงโดควานอะไรโดนจับกันหมดแล้ว มีพี่แกเนี่ยจูซูเนี่ยไม่โดนจับนะแล้วก็หลบหลีกกันได้ตลอดนะปรากฏว่ามีรายงานครับ ว่าแกเนี่ยอยู่ในสิงคโปร์นั่นแหละนะฮะจริงๆก่อนหน้านี้มีการรายงานว่าออกนอกสิงคโปร์ไปแล้วนะฮะปรากฏว่าจริงๆแล้วทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันอยู่ในสิงคโปร์ฮะแล้วก็หลบหลีกได้นะจนถึงวันนี้สิงคโปร์ก็เกาะเล็กแค่นั้นนะผมไปแบบแค่ขับรถวนๆมันก็ครบแล้วนะก็เก่งนะหลบได้จนถึงแบบถึงทุกวันนี้นะรอนานมากนะครับฉวยโอกาสตอนเจ้าหน้าที่ทีเผลอนะฮะคือประมาณว่าแบบข่าวเงียบๆไปแล้วไม่ค่อยมีใครพูดถึง Three Arrows Capital แล้วไม่มีใครพูดถึงจูชูละนะฮะแอบครับจองตั๋วเครื่องบินเตรียมพร้อมจะหนีออกนอกประเทศฮะนะก็ไปจะไปขึ้นเครื่องที่ ชางกีนะ airport ก็สนามบินทุกคนก็รู้อยู่ชางกี airport นะสนามใหญ่อยู่แล้วไปโดนจับที่นั่นฮะกะว่าเนียนๆกูหนีขึ้นเครื่องนะฮะปรากฏว่าไม่ใช่ฮะนี่ฮะโดน apprehend นะครับคือควบคุมตัวนั่นเองนะ was apprehended while attempting ในขณะที่พยายามจะหนีหลบหนีออกนอกประเทศนะไปถูกจับที่ชางฮี airport นะที่สนามบิน เนียนๆเนียนๆเนี่ยฮะชางกี airport เนี่ยน่าสนใจ รอจังหวะรอมาโอ้โหนี่รอมาเป็นปีนะถ้านับตอนลูน่าล่มเนี่ย Three Arrows Capital นี่ก็โอ้โหนี่คือโดควานก็โดนฟ้องไปไหนไหนแล้วเนี่ยคือแกเพิ่งจะโดนจับนะฮะ ไปโดนจับเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาด้วยนะฮะวันศุกร์ที่ผ่านมาพยายามจะหนีออกนอกประเทศช่วงคนยุ่งยุ่งเยอะๆเนียนออกนะฮะปรากฏว่าระบบเขาดีอะนะเวลาใครมีหมายจับอยู่อะเวลาคุณสแกนปั๊บเจ้าหน้าที่เขามองหน้าแล้วไอ้นี่ผู้ต้องหา ก็โทรบอกตำรวจเลยนะแต่ว่าตอนคุณเช็คอินเขาก็ไม่ได้ แสดงอากับกิริยาอะไรกับคุณหรอกนะฮะเขาก็รู้ว่าคุณเป็นผู้ต้องหามันก็จะขึ้นหน้าจอแดงๆ บนคอมพิวเตอร์เขานั่นแหละนะผมไม่รู้ว่าคิดยังไงนะแต่ปรากฏก็โดนไปปรากฏว่าคุณแซคเดวิสนะอีกหนึ่งใน co-founder นะคู่ร่วมกับจูชูเนี่ยยังไม่โดนจับนะฮะ ก็เดี๋ยวดูกันอีกทีนึงว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะอันนี้คือจูซูนะฮะ แล้วนิดนึงฮะหลังจากโดนจับครับเกิดอะไรขึ้นหลังจากโดนจับครับคุณจูชูนะครับไม่ปฏิเสธการเขาเรียกว่าอะไรการสืบสวนสอบสวนแล้วกันนะไม่ปฏิบัติตามอะไรทั้งนั้นเลยนะครับคือเขาให้ทำอะไรไม่ทำเขาให้เปิดนู่นเปิดนี่ไม่ทำไม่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 ปฏิเสธหมดเลยนะครับคือดื้อนะฮะโดนจับแล้วไม่ให้ความร่วมมืออะไรทั้งนั้นเลยนะฮะทำให้ตอนนี้นะฮะศาลครับสั่งจำคุกแก ก่อนเลยนะครับในเมื่อไม่ปฏิบัติตามอะไรเงี้ย4เดือนนะครับเริ่มต้นด้วยข้อหาแรกก่อนไม่ปฏิบัติตาม ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่นะครับโดนจำคุกก่อน4เดือน แล้วก็ต้องไปนอนในคุกก่อนนี่ครับ 4 months in prison นะครับ has been sentenced 4 months in prison น่าสนใจนะศาลเนี่ยเขาค่อนข้างรวดเร็วนะโดนจับวันศุกร์นะโดนตัดสินติดคุก4เดือนเรียบร้อยแล้วเพราะว่า report มาไม่ให้ความร่วมมือนะเดี๋ยวดูอีกทีนึงแล้วกันนะฮะว่าคุณจูชูเนี่ยจะเอายังไงกับ Three Arrows Capital มีเงินเหลือเท่าไหร่นะครับเพราะว่าบริษัทในสิงคโปร์เนี่ยฟ้องแกเต็มเลยนะฮะไปซื้อ property อะไรไว้เนี่ยแล้วก็ เนี่ยไอ้เทนโนเนี่ยคือฟ้องบริษัทเทนโนเนี่ยฟ้องเขากระจัดกระจายนะฮะ แล้วก็มีความเชื่อว่ายังอยู่ในสิงคโปร์ปรากฏว่าอยู่ในสิงคโปร์จริงๆด้วยว่ะผมก็คิดว่าหนีออกไปได้แล้วนะเพราะว่า เกาะมันเล็กแค่นั้นนะอยู่มันได้ไงเนี่ยเป็นปีเนี่ยนะเก่งมากเลยนะ dodge มาได้ตลอดแต่มาพลาดตอนจะออกนอกประเทศนี่แหละก็โดนอยู่ดีนะฮะ มาดูโดควานนิดนึงนะเทอร่าโดควานนะครับ admit นะก็ยอมรับนะคุณโดควานนะ สุดท้ายมีเอกสารศาลนะครับที่ไปขึ้นศาลที่มอนเตเนโกรนะนี่การคืบหน้าคดีครั้งล่าสุดนะครับ โดควานยอมรับในเอกสารที่เปิดเผยเรียบร้อยนะของศาลนะว่าเขา Faking นี่ย้ำนะ faking trading volume นะอันนี้คือเบื้องหลัง Luna นะครับอันนี้คือการยอมรับ 1 ปีกว่าๆผ่านไป ยอมรับแล้วนะฮะว่า Luna ทั้งหมดที่เห็น adoption เยอะๆ ไอ้แพลตฟอร์มชัยเชยอะไรเนี่ยว่ามีคนใช้มี โอ้โหมี transaction มีโน่นมีนี่มีนั่น ทั้งหมดโดควอนยอมรับนะว่า fake ฮะ fake ไม่ใช่เรื่องจริง fake ขึ้นมานะเนี่ย I can just create fake transactions that look real แค่ create a fake transaction เหมือนจะเป็นจริง ให้มัน look real เพื่ออะไรครับ ได้ค่า fee ต่างหากนี่ to generate ค่า fee ค่า fee เก็บมาเป็นเหรียญลูน่าจำได้ไหมเก็บมาเป็นเหรียญลูน่าแล้วก็ คือ transaction มันไม่มีอยู่จริงอะ่ะมึงเอา transaction อะไรก็ไม่รู้นะแล้วมาเก็บค่า fee ชาวบ้านเขาด้วยนะ อันนี้คือสิ่งที่น่าเกลียดมากๆนะครับแล้วพอเขาเห็น transaction เยอะขนาดนี้อุ้ยนี่แหละเอาแล้วคริปโตกำลังจะมานะฮะไอ้โดควอนนี่แหละคือฮีโร่ตัวจริงนะทำให้คริปโตมันเกิดขึ้นบนโลกใบนี้นะมีการใช้งานจริงไอเหรียญใช้ไออะไรนะแพลตฟอร์มแอปพลิเคชันใช้มีคนเอาไปซื้อของจริง ๆ อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เรื่องทั้งหมดเฉลยมาเรียบร้อยแล้วนะว่าไอ้นี่คือ scam ตัวพ่อเลยนะ คือโอ้โห เพราะตัวเองมีความสามารถด้าน dev ไงมันไม่ใช่การ fake ธรรมดา มัน fake ไปถึง transaction เลยนะฮะก็ ยอมรับมาเรียบร้อยแล้วนะในศาลคือ เอาบอกตรงนะ คือทำแบบนี้นะวงการทั้งเสื่อมเสียหมดนะฮะก็คือ เนี่ยจะไปต่อเนี่ยมันก็เลยโดนด่าทั้งวงการเนี่ยเพียงปลาเน่าตัวเดียวก็อาจจะเหม็นหมดทั้งคลองนะก็คือเสียหมด คือแย่นะฮะก็เขาก็มองว่ามึงเป็น scam หมดกันทั้งหมดเนี่ยแหละนะก็เพียงว่าไอ้คนแบบนี้แหละที่มา create a fake transaction เนี่ยนะครับ If people find out it's fake นะครับ I won't tell them if I won't นะฮะก็คือผมก็แค่ไม่บอกเนี่ยว่ามัน fake ถ้าผมไม่บอกเขาก็ไม่รู้ไงเออให้มันได้อย่างนี้ดีวะ <laughs> เออนะพออ่านเสร็จแล้วก็รู้สึกเศร้านะ ถ้าย้อนกลับไปตอนลูน่าตอนนั้นเนี่ยมีคนเทิดทูนโดควอนเยอะมากเลยนะ ถ้าคุณยังจำบรรยากาศนั้นได้นะลูน่า lunatic เหรียญจะมาแล้วนะฮะมันคือความหวังนะผมไม่รู้ว่าจะเกิดขึ้นแต่ลูน่าเนี่ยได้แน่นอนนะก็มีคนเชื่อเยอะนะฮะปรากฏทั้งหมดทั้งมวลคือ เฮ้ยนะ fake ขึ้นมานะ transaction fake ขึ้นมายอมรับมาแล้วนะยอมรับผิดมาแล้ว ในกระบวนการศาลนะครับทั้งหมดมันไม่ได้มีแอปพลิเคชันอยู่จริงนะ Terra announce partner with ชัยไอ้ชัยนี่ก็คือเป็นมัวซั่วนะไม่มีอะไรเลยนะชัย payment didn't use นะTerraform Lab อะไรอย่างที่มั่วซั่วกันเลยนะฮะคือแย่มากแย่มากจริงๆนะโดควอนเนี่ย แย่มากๆ แล้วถึงทุกวันนี้ก็ยัง อากัปกิริยาก็ดูไม่ได้สำนึกผิดอะไรเลยนะ จริงๆ แล้วก็พอยอมรับว่ามา fake transaction แบบนี้ค่อนข้างผิดหวังนะ ว่าโอ้โหมันโกงไปถึงกระดูกเลยนะ คือเรียกว่าโกงคือปลอม statement เลยขึ้นมาเลยดีกว่านะคือกูไม่ได้มีตังค์หรอกแต่กูก็มีหนังสมุดบัญชีเล่มนึงขึ้นมาบอกกูมีอยู่พันล้านอะไรเงี้ย <laughs> เอาอย่างนี้เลยนะแล้วมันไม่ได้มีอะไรในข้างในเลยนะก็คือกูเป็นคนเขียนโปรแกรมอยู่แล้วนี่เป็นคนทำไอ้สมุดบัญชีอยู่แล้วนี่ก็แค่ทำสมุดบัญชีมาเล่มนึงเขียนว่ามีพันล้านแล้วก็เดินไปถือว่านี่ผมมีพันล้าน ทั้งที่ไม่ได้มีนะฮะนั่นก็ว่ากันไปและไอ้ transaction เหล่านี้เนี่ยช่วย generate อะไรครับนี่ฮะ generate fee นี่เห็นไหม generate fee เกี่ยวอะไรฮะ fee ก็คือ transaction ทุกครั้งที่มี transaction คุณก็ต้องได้ค่า fee ถูกป่ะได้ค่า fee คุณก็ได้เหรียญลูน่ามาฟรีคุณเอาลูน่าไปใช้ก็นั่นแหละนะก็ใช้ลูกโซ่ดีๆนั่นเองนะวนไปวนมาอยู่แค่นี้นะฮะ ส่วนตัวคิดว่าต้องโดนอะไรบางอย่างนี่แหละนะฮะแต่ว่าตอนนี้ก็ยังมีการปฏิเสธเรื่องของการส่งผู้ร้ายข้ามแดนอยู่นะ ยังอยู่กันที่ศาลอยู่นะมอนเตเนโกรเดี๋ยวดูว่ามันจะส่งไปที่ไหนล่ะส่งไปที่เกาหลีใต้หรือส่งไปที่ US นะ US ก็อยากได้เกาหลีใต้ก็ อยากได้พี่แกนะตอนนี้ก็ว่าไป งั้นมั่วซั่วหมดเลยนะทุกอย่างมันคือการ fake ของคุณผู้ชายคนนี้นะโดควอน fund transaction มันก็ยัง fake นะฮะโคตรมั่วเลยงั้นจะความน่าเชื่อถือจะเหลืออะไรนะฮะนี่แล้วก็ มีการเปิดเผยออกมาอีกครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนที่ขยับตัวก่อนคือคนวงในและคนวงในเนี่ย รู้ก่อนด้วยนะครับแล้วก็มีคนไปสัมภาษณ์นะซึ่งคนวงในคนนี้เนี่ยไม่อยากจะเปิดเผยตัวเขาก็เลยไม่ได้ให้ชื่อมานะครับแต่เขาบอกว่าเขารู้ว่ามันกำลังจะเกิดอะไรขึ้นกับลูน่านะด้วยประโยคนี้ของคุณโดควอนนะฮะคุณโดควอนเนี่ยมีการ ไปพิมพ์อยู่ใน message ในกลุ่มวงในเนี่ยกลุ่มผู้ถือหุ้นอะไรเงี้ยผมจำไม่ได้อยู่ตรงไหนเนี่ย อะไร nothing to do with ชัยนะฮะประมาณว่าแบบ ไอ้ชัยเนี่ยมันไม่มีอะไรหรอกทำเล่นๆนะมันไม่มีอยู่จริงหรอกอะไรประมาณเนี้ยนะเหมือนหลุดมาแล้วไอ้กลุ่มวงในเนี่ยรู้ก่อนนะว่าโอ้ตายหาแล้วไอ้นี่มั่วนะฮะไปก่อนเลย <laughs> ไอ้คนข้างในก็เลยหลุดเขาเรียกว่าอะไรไปออกก่อนได้นะฮะไอ้คนที่ไม่รู้เรื่องนี่ก็คือเป็นเหยื่อนะฮะที่ หลายๆคนที่ออกไม่ทันก็เรียบร้อยไปนะ fake transaction on ชัยนะ ประมาณนี้